สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Perfect World กับ Kengmaru นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกเพื่อนๆ ใครที่ยังแบบงงๆอยู่นะครับ ว่าในแต่ละวันเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ วันนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยนะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็มาดูกันเลย ในแต่ละวันเนี่ยในเกมเนี่ยมีให้ทำอะไรหลายอย่างเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นการลงกิจกรรมต่างๆในหน้านี้นะครับ หรือแม้กระทั่งการอัพค่าพลังต่างๆนะครับ ก็ได้หลายอย่างเลยนะครับอ่าเดี๋ยวจะมาบอกถึงกิจกรรมก่อนนะครับ มันเป็นกิจกรรมที่ในแต่ละวันเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับ ก็กดเข้ามามันก็จะมีบอกเลยว่าทั้งหมดเนี่ยเราควรทำอะไรบ้างนะครับ ในวันวันหนึ่งเนี่ยพอเราลงไปปุ๊บเราก็จะได้ค่า Active ค่า Active พวกนี้มันก็จะเพิ่มมาด้านล่างนะครับอ่าเราควรที่จะเก็บให้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อวันนะครับ เพื่อที่จะได้อันนี้หินฟ้าดินเนี่ยก็เวลาเราตีบวกเนี่ยมันจะได้ไม่ลดเลเวลถ้าเราตีแตกนะครับ อันนี้คือดีเราควรที่จะเก็บให้ได้ทุกวันนะครับ วันละอัน กิจกรรมเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นสามหมวดด้านบนนะครับ อุปกรณ์ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็บริจาคก็ตามชื่อเลย ถ้าเราไปพวกบริจาคเนี่ยมันก็จะให้แต้มกิลมาครับ ถ้าเราไป อี เอ็กซ์ พี เนี่ยมันก็จะเด่นๆเรื่อง อี เอ็กซ์ พี ครับผม แต่ไม่ได้หมายถึงว่าอย่างอื่นจะไม่ได้นะ มันก็ได้ด้วย แต่เน้นเรื่อง อี เอ็กซ์ พี อย่างอันเนี้ยก็จะเน้นเรื่องอุปกรณ์ครับผม เนี่ยจะมีโอกาสได้อุปกรณ์ของแรครับ อ่าเดี๋ยวมาเริ่มที่บริจาคกันก่อนเลย เราไปหินบ้าคลั่งกันก่อนเลยครับผม อ่ามันก็จะพามา เอ็น พี ซี ในกิลนะครับ หินบ้าคลั่ง ก็คือการบริจาคของนะครับ บริจาคแล้วเราก็จะได้แต้มกิลเป็นการตอบแทนนะครับ เราควรที่จะบริจาคให้หมดเลยทุกอันนะครับ ถ้าเป็นไปได้ อ่าพอเราบริจาคจนหมดแล้วนะครับ เราก็มารับหีบด้านล่างด้วยนะครับ อ่ามันก็จะได้ไอเทมมาเพิ่มเติมนะครับ ได้เงินด้วยได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับ อ่าต่อไปเป็นภารกิจกิลนะครับ ก็กดไปเลย ภารกิจกิลเนี่ยมันก็จะเป็นการทำ quest ในจุดต่างๆนะครับ เราสามารถกด auto ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะทำไปเรื่อยๆเลย อ่าพอเราเคลียร์ dungeon เสร็จก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับ พอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ทั้งสองอัน อ่าเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ อี เอ็กซ์ พี บ้างนะครับ อ่าเราไปกันที่หุบเขาหงร้องกันก่อนเลย อันนี้จะต้องไปเป็นตี้นะครับ ในดันเนี่ยเราไม่ต้องซีเรียสอะไรมากครับ เราสามารถกด auto ได้เลย แล้วก็ถ้าเกิดปาร์ตี้เราไม่ครบเนี่ย เราก็ไปกันแค่สามคนมันก็ไหวนะครับ อ่าไม่ต้องซีเรียสมาก อ่าก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับ ของรางวัลก็ได้ตามนี้นะครับผม ต่อมาเป็นคลิปหนีบกระดาษแลกบ้านทั้งหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนการส่งของให้ เอ็น พี ซี แต่ละตัวนะครับ มันก็ตามเมืองต่างๆครับ ของรางวัลหลักๆก็จะเป็น อี เอ็กซ์ พี แล้วก็เหรียญเงินนะครับ อ่า ต่อไปเป็นทำดีปราบชั่วนะครับ อันนี้จะต้องไปเป็นตี้นะครับ อันนี้แนะนำเลยว่าควรที่จะไป หก คนนะครับ อ่า กิจกรรมนี้มันก็จะเป็นการสู้ monster กับเพื่อนๆนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สิบ รอบ อันนี้เราสามารถปล่อย auto ได้เลยจนจบครบ สิบ รอบนะครับ อ่า ต่อไปจะเป็นในส่วนของอุปกรณ์นะครับ ก็จะมี dungeon อย่างรู้กับท้าสู้ dungeon นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูท้าสู้ dungeon กันก่อนนะครับ ท้าสู้ dungeon เนี่ยตอนนี้ที่เปิดได้ก็จะมีเนี่ยอัสดงนะครับ อันเดียว แล้วคืออันเนี้ยมันลงยากมากครับ มันต้องไปเป็นตี้หกคน แล้วก็ค่าพลังเนี่ยมันต้องอย่างน้อย สี่หมื่นสี่พัน ขึ้น มันถึงจะพอไหวนะครับ แล้วก็ควรจะต้องมี หนึ่ง แท้ง สี่ damage หนึ่ง support แต่แนะนำเลยว่า มีสักสอง support จะดีกว่านะครับ อ่า ต่อมาก็จะเป็น dungeon อย่างรู้นะครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆเมื่อกี้นะครับ จะ จะต้องตั้งทีมไปนะครับ แล้วก็ควรที่จะต้องมี หนึ่ง tank สี่ damage หนึ่ง support นะครับ ยิ่ง sup เยอะก็ยิ่งดีนะครับ ต่อมาเป็นหอคอยนะครับ อันเนี้ย หอคอยอันเนี้ยถ้าเกิดว่า เราลงไว้ถึงชั้นไหนแล้วเนี่ย อีกวันหนึ่งเราสามารถมากดกวาดรางได้เลยนะครับ มันจะได้รับของที่ลงไปแล้วของเมื่อวานนะครับ การประลองผู้พิชิตนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการ พี วี พี ท้าดวลกับผู้เล่นคนอื่นนะครับ อ่า เดี๋ยวลองกดท้าดวลไปครับผม นี่มันก็จะเข้ามาที่ลานประลองนะครับ เราก็จะสู้กับศัตรูนะครับ ถ้าเราชนะเนี่ยเราก็จะได้อันดับที่ดีขึ้นนะครับ อ่า ของรางวัลมันก็จะได้พวก อี เอ็กซ์ พี แล้วก็พวกชื่อเสียงอะไรพวกนี้นะครับ อ่า ก็ทำให้ครบ ห้า ครั้งเลย อ่า ต่อไปเป็นไล่ภูตแค้นนะครับ อันนี้จะต้องตั้งตี้อย่างน้อย สาม คนขึ้นไปนะครับ คือปกติเนี่ยไล่ภูตแค้นเนี่ยมันจะแจ้งเตือนอยู่ด้านขวานะครับ มันก็จะขึ้นมาเลยว่ามีกิจกรรมจำกัดเวลานะครับ โดยที่กิจกรรมเนี่ยมันจะมาทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่ตอนเที่ยงถึงเนี่ยห้าทุ่มสี่สิบนาทีนะครับ มันจะ refresh ทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ วันหนึ่งเนี่ยเราจะฆ่าได้ทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะ drop ของพวกนี้นะครับ อย่างของผมเนี่ยคือ monster มันตายหมดแล้วครับ ถ้ามันยังไม่ตายเนี่ยมันจะขึ้นเป็นจุดสีเหลืองๆครับ ตาม map กระจายไปนะครับ เราก็ไปตามจุดสีเหลืองนะครับ เราก็ฆ่ามัน เราก็จะได้มาหนึ่งตัว ก็ฆ่าให้ครบห้าตัวครับ ถ้าสมมุติว่าใน channel นั้นเนี่ยมันไม่มีแล้ว เราก็ลองย้ายแนวดูนะครับ มันก็จะมีทุกแนวนะครับ ถ้าแนวไหนหมดแล้วเราก็ย้ายแนวนะครับ เวลาดูเราสามารถกดดูตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยกดตรง quest ไล่ภูตแค้นนะครับ แล้วก็กดตรงนี้เนี่ย อย่างของผมตายหมดแล้วมันก็จะขึ้นว่าถูกกำจัดหมดแล้วนะครับ ถ้ามันยังไม่หมดเนี่ยมันจะขึ้นมาว่า channel ไหนเหลือเท่าไหร่นะครับ แล้วก็กดตาม channel นั้นไปครับ อ่าพอเราลงกิจกรรมไปหมดแล้วนะครับ เราก็มารับไอเทมนะครับ เนี่ยกดกดรับให้หมดนะครับ พยายามลงกิจกรรมให้ถึงอันนี้นะ หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยมันจะได้หินฟ้าดินนะครับ บางกิจกรรมเนี่ยมันก็จะเป็นวันๆนะครับ อย่างเช่นเนี่ยวันอังคารมันก็จะมีปฏิทินบอกอยู่นะ ว่าเวลาไหนมีกิจกรรมอะไรเราพยายามลงให้ครบนะครับ เอาเท่าที่ได้ครับ แต่เน้นๆเลยเอาให้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อ่าถ้าเกิดเราลงกิจกรรมไปครบแล้ว เราก็อย่าลืมมาเก็บของนะครับ อย่างพวกโบนัส Daily Login นะครับ เนี่ยมันก็จะแจกของทุกวัน แล้วก็ฤกษ์มงคลเราสามารถสุ่มรูเล็ตนะครับ วงล้อเอาของได้อีกเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็จะมีหีบสะสม login ด้านล่างนะ รับให้หมดเลย ของรางวัลออนไลน์นะครับ เราก็พยายามออนไลน์ตัวให้ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีนะครับ เพื่อที่จะได้ตำลึงเงิน หนึ่งร้อย นะครับ อันสุดท้าย ผลความสำเร็จนะครับ เราทำอะไรไว้มันก็ปลดล็อกเราก็กดรับของนะครับ พยายามอัพเลเวลเอลนะครับ อัพให้ max เลยให้มันเท่ากับเลเวลเราเลยนะ อัพอัพให้ตันนะครับ พออัพเสร็จปุ๊บเราก็ไปเพิ่ม stat ให้มันด้วยนะครับ อ่าก็เพิ่ม stat ให้มันด้วยก็จะได้ค่าพลังเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ skill ก็กดอัพทั้งหมดได้เลยนะครับผม เพราะยังไงเดี๋ยวมันก็ต้องอัพทุกอันอยู่แล้วนะครับ การตีบวกนะครับก็พยายามตีให้บวกห้าทุกอันก่อนนะครับ เนี่ยมันจะมีบอกอยู่ว่าถ้าเกิดอุปกรณ์ทั้งตัวมีเลเวลห้าเนี่ยก็จะบวก stat เพิ่มเติมนะครับ ถ้าเกิดเป็นเลเวลสิบก็บวกเพิ่มเติมอีกอันหนึ่งตามที่มันบอกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตีบวกห้าก่อนให้ครบทุกอันนะครับ นี่แล้วก็ค่อยๆตีไปเรื่อยๆบวกหกบวกเจ็ดนะครับ หลังๆเนี่ยเปอร์เซ็นต์การติดเนี่ยมันจะยาก แนะนำให้ต้องมีหินฟ้าดินอันนี้นะ ก็คือได้จากอันนี้แหละวันวันละหนึ่งอัน ไอ้ค่า Active ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยเราก็จะได้ฟรีๆมาหนึ่งอันนะครับ แต่มันก็สามารถซื้อได้เพิ่มเติมนะครับ เนี่ยก็ใช้ตำลึง ตำลึงทองในการซื้อได้นะครับ หรือจะใช้ตำลึงเงินก็ได้นะครับ หรือจะหาแลกจากอันนี้ก็ได้นะครับ หีบไอเทมอวยพรนะครับ ก็จะใช้ หนึ่งพัน แต้ม พี วี พี นะครับ เราก็พยายามเนี่ยแกะสลักกดหินวิญญาณ อ่า เราก็พยายามใส่หินแล้วก็อัปเกรดหินไว้นะครับ เพิ่มค่าพลังได้นะครับ อ่า แต้มกิลที่เราได้มาแล้วก็มาอัพพวกการใช้ชีวิตก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะมาอัพพวก guild training ก็ได้นะครับ ก็จะเพิ่มค่าพลังได้ ก็ในหนึ่งวันก็จะทำประมาณนี้ครับผม เน้นๆเลยก็คือเราต้องเน้นลงกิจกรรมให้ครบนะครับ อันนี้จะไม่พูดถึง เอ่อ ภารกิจหลักนะ ที่เราจะต้องทำพวก quest หลัก quest รองอะไรพวกเนี้ย คือมันต้องทำอยู่แล้ว ก็จะไม่พูดถึงนะครับ เน้นๆเลยก็คือกิจกรรมเราต้องลงให้ครบนะครับ ที่อยากจะย้ำก็คือลงให้ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพราะอันนี้มันหายากนะครับ เอาไว้เวลาตีบวก เวลามันแตกเนี่ย เลเวลมันจะได้ไม่ลดนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม